ครับ กอนี้กอแม่นี้นะครับย้ำอีกทีหนึ่งพูดไปอีกรอบหนึ่งแล้วเนาะเก้าปีครับนี่อันนี้มาจากเง่าด้วยนะ สมัยเราซื้อนี่นะ เก้า เก้าปีที่แล้วเนี่ยราคากอเง่าหนึ่งอ่ะห้าพันห้า สองกอหมื่นหนึ่ง กลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราสวนไผ่นานาพันธุ์วันนี้พาชมไผ่จาวาแบล็ก อันนี้คือ Gigantochloa atrophiolacea จาวาแบล็กหรือเรียกว่าไผ่ดำอินโดนีเซียก็ได้นะครับ พอดีช่วงนี้เอ๊ะคนผู้คนหันมาสนใจตัวนี้กันเยอะมากก็เลยว่าจะขยายเร่งขยายก็เลยว่าเราเราน่าจะมาแนะนำการการขยายการดูแลตัวนี้เพิ่มดีกว่าเนาะ ปรากฏว่าเราจะมาดูปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับนี่ ความดกของหน่อก่อนอันดับแรกอยากให้เห็นความดกผมชอบดูความดกของหน่อไม้ครับ นี่ลองลองดูนะความดกของหน่อไม้ตัวนี้นะอันนี้อายุเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้อายุเก้าปี เมื่อสมัยก่อนเนี่ยเราได้มาจากบางวิทย์ เขาน่าจะไปเอามาจากอินโดนีเซียเลยจาวาแบล็กก็คือ Gigantochloa atrophiolacea เราเรียกจาวาแบล็กดูดูหน่อนะเก้าปีที่แล้วนะนี่ดูมันหน่อหนึ่งสองนี่สามกระจิ๋วนี่ตามไม่ทันนะสามนะ สี่ นี่นี่ ห้า ห้าแล้วนะ สิบหกหน่อเนาะ อ่าโอเค สิบหกหน่อความดกของกอนี้นะนี่ นี่ สิบเจ็ด มุมหลังนี่ไม่ได้ดูมันเมื่อกี้ในสิบเจ็ดหน่อ แต่เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกครับนี่ไม่ใช่ว่าแค่นี้นะทีนี้เราอะไรรู้ไหมผมเนี่ยผ่านประสบการณ์ที่ผ่านมาคือเรารู้เลยถ้ามีหน่ออย่างนี้นะ แล้วเราไม่ดูแลเรื่องอะไรรู้ไหมเรื่องหลักคือน้ำถ้าไม่ดูแลเรื่องน้ำนะหน่อมันฝ่อ แล้วเรื่องสารอาหารก็เป็นรองลงมาแต่ผมว่าน้ำมากกว่าเพราะว่าอาหารเนี่ยยิ่งกอนานๆเนี่ยมันมีรากมีอะไรมันก็จะส่งอาหารมาถ้าอาหารพอน้ำพอนะมันก็จะทำให้หน่อไม่ฝ่อแต่ถ้าเกิดไม่พอนะมันฝ่อไปเอง นี่ทีนี้เราก็นะพอโน้นขุดไปเยอะและอันเนี้ยพึงอ่ามีขุดบ้างแต่ปีนี้ผมว่าจะเร่งเพราะว่าดูจากลำนี้นะ ห้าสิบกว่าลำเนี่ยได้สบาย เกินอันนี้ดูกอนี้ดินอดูดอเนี่ย เดาว่าลักษณะนี้นะไม่รอดคือแห้ง แห้งนี่คือช่วงแรกๆเราไม่ได้ลดน้ำไงเพิ่งมาเห็นเข้างานมันเยอะเนาะก็มาปล่อยตัวนี้ซะอีกเสียดายอ่ะอันนี้ไม่ใช่นะข้างๆนี่นะเป็นบงยักษ์บงใหญ่เรามาปลูกเบียดกันเลยนี่นี่ดูดูนี่มันเบียดกันนี่มาดูนี่ก็ได้ เนี่ยดูลำนี่ เนี่ยลำเนี้ยที่ที่มือผมนี่นะไม่ใช่จาวานะมันเป็นบงใหญ่บงยักษ์ครับ อ่ากอนี้กอแม่นี้นะครับย้ำอีกทีหนึ่งพูดไปอีกรอบหนึ่งแล้วเนาะเก้าปีครับนี่อันนี้มาจากเง่าด้วยนะ สมัยเราซื้อนี่นะ อ่าเก้า เก้าปีที่แล้วเนี่ยราคากอเง่าหนึ่งอ่ะห้าพันห้า สองกอหมื่นหนึ่งแต่จริงๆเอาตรงๆเลยนะผมไม่ได้จ่ายตังค์ อ่าเขาเอาราคาหมื่นหนึ่งพันมาเอาของผมไปคันรถหนึ่งเลยเปรียบเทียบอย่างนี้เพราะว่าเขาเอาของผมไปสองร้อยก็มีสามร้อยก็มีเขาได้ไปคันหนึ่งอ่ะของผมได้มาสองกิ่งแต่ตัวนี้คือตัวที่ผมอยากจะเป็นเขาเรียกว่าตัวสะสมเลยแต่ก่อนหามากๆเลยเก้าปีที่แล้วเนี่ยอยากได้นะครับก็ได้มาเห็นไหมครับก็เดี๋ยวนี้ก็กลายมามาเถอะเขาเรียกว่ามาเพิ่มมูลค่าให้กับสวนเราได้อย่างดีคุณดูลำนี่ดูดิ นี่ลักษณะของมันคืออะไรรู้ไหมมันมันตรง ตรงเป๊ะ นะตรงเป๊ะเลยแล้วก็ดูความโตนี่ดูนี่ผมไปดูใน YouTube ของอินโดนีเซียนะเขาตัดอันนี้แล้วไปทำรั้วทำเป็นอุตสาหกรรมเลยส่งออกเลยดำๆอย่างเงี้ยครับ แล้วไม่ต้องมาทิศอะไรมากมายทำเป็นรั้วแล้วก็รั้วที่เป็นกำแพงแบบสำเร็จรูปไปถึงเนี้ยส่งเป็นโอ้โหเป็นคอนเทนเนอร์ออกไปเลยเราก็เลยเอ้ยเขาท่าแต่เราไปเห็นบ้านของเอโรล่าฮาร์ดี้อ่ะ เอโรล่าฮาร์ดี้เขาใช้ตัวนี้ไงที่เราเคยคุยไปแล้วครั้งหนึ่ง ตอนนี้กระแสของไผ่งามๆไผ่ประดับเนี่ย ปรากฏว่าตัวนี้คนมาเรียกหาจนไม่รู้ดิเราฟังแล้วเหมือนเราขี้โม้มันทำปุ๊บปุ๊บยังไม่ทันจะดีเลยคนเอาแล้วเราต้องประกันให้อีกเพราะมันยังไม่ทันออกหน่อเลยบางทีสภาพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เอาแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในความคิดเราคือยังไม่มีหน่อไงเขาก็เอาแล้วมันไม่มีแต่เราก็ต้องประกันให้ถ้าตายเราก็ต้องต้องรับผิดชอบนะคือลักษณะอย่างนี้เป็นอย่างนี้ครับนี่ทีนี้ก็วันนี้ก็อยากจะมาขุดเพื่อเร่งขยาย ดูลำของเขานะครับนี่ดูลักษณะของเขานะนี่ดูนะตัวนี้เนี่ยเราขุดเง่าได้โปรฟินก็คือตัวของตาของเปลือกอะไรพวกนี้นะที่มันหุ้มตาเนี่ยมันสามารถที่จะแตกออกมาได้ บางตัวเนี่ยบางพันธุ์นี่นะเราต้องคอยดูว่าไอ้ข้างล่างเนี่ยมันมีตาไหมแต่อันนี้โอเคนี่ครับอันนี้มีขนนะครับแต่ว่าขนแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าคันไหมเราก็ไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ที่เด่นของเขาคืออะไรรู้ไหมครับนี่มีเขียวครับมีเขียวคาดคาดนะเขียวคาดคาดอย่างนี้นะ แล้วเวลามันไปแห้งเนี่ยตัวเนี้ยสีของดำๆเนี่ยนะลองมาดูครับว่าสีมันอยู่ไหมอ้าวมาลองมาดูครับ นี่นี่ลองมาดูนี่เห็นไหมลองมาดูนี่แห้งนะครับมันจะกลายเป็นอะไรรู้ไหมไอ้เขียวๆนะกลายเป็นขาวเห็นไหมนี่แล้วก็นี่ยังอยู่เลย นะถ้าเราไม่ต้องไปทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรมากมายสีในธรรมชาติก็โอเคอยู่นะ แต่มันไม่ถึงกับขนาดแบบ อ่าสีเหมือนของใหม่ของสด ถ้าเอาตรงๆมันไม่แห้งดีครับนี่อันนี้ก็คอเราโดนตัดไปแล้วใช่ไหมเนี่ยก็เป็นแบบนี้ครับ นะ โอเคเนาะอันนี้ก็หน่อครับเราก็จะขุดพยายามจะขุดอยู่ก็ต้องมาดูอีกอันนี้ก็คือแปลงแม่พันธุ์นะครับแปลงแม่พันธุ์ของจาวาแบล็กหนึ่งมีกี่กอนะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้ากอครับ เนี่ยพื้นที่กระจิ๋วเดียวตอนนี้กำลังเร่งครับเร่งใส่ขี้งัว ใส่ขี้งัวเลยก็เลยเร่งรดน้ำอยู่นี่อายุประมาณเท่าไหร่ประมาณปีกว่าๆแล้วเนี่ยผมปล่อยทิ้งแล้วมันไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับอันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ซึ่งกำลังดูที่ครับแทงหน่อดีมากเลยนี่นี่ที่ทำอย่างนี้ไว้อะคือผมตัดยอดแล้วนะจะตอนกิ่งแล้วนะนี่ เง่าแต่ละเง่านี่แทงหน่อมานี่ เดี๋ยวจะตอนได้หมดแล้วนี่ตัดไปแล้วสามสามนะครับกิ่งน้อยๆเนี่ยเราก็ไปเลี้ยงต่อ นี่กำลังเร่งแล้วครับ อันนี้ก็คืออาไผ่อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัวเด็ดของเราแต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้เปิดตัวนะนี่ก็คือฟ้าหมุนครับอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับนี่ อันนี้ตัวนี้ครับ แล้วครับให้คนสนใจเขาหน่อย ครับนี่เมื่อกี้ทำท่าว่าจะขุดพอคุยไปคุยมานี่โอ้โหเสียดายมากเลยอาจจะขุดได้เป็นบางลำอันนี้น่าจะได้ อันนี้น่าจะได้ดูแล้วนี่นะไม่น่าจะเกี่ยวแล้วอย่างนี้โอเคอย่างนี้ได้สามเง่าเนี่ยได้นะแต่ว่าตัวอื่นๆนี่ไม่น่าจะได้ครับเดี๋ยวผมลองดูก่อนว่ามีหน่อไหม นะ เออ น่าจะได้เนาะ เอาละครับก็ เดี๋ยวลอง ว้ย โอ้ย รอดไม่รอดนี่นอ นี่นะเห็นไหมเนี่ยเสียดายมากเลย อาจจะ โอ้ยเสียดาย นี่เรามองไม่เห็นนะเนี่ยไม่งั้นเราไม่ขุดเราก็กะอยู่มันจะมีหนอไหมเนาะ เออนี่แหละถึงไม่ค่อยอยากขุดอ่ะ ตัวนี้ก็คือไผ่ดำตัวท็อป อีกตัวหนึ่งในวงการไผ่ของประเทศไทยแล้วก็อาจจะเป็นของโลกก็ด้วยนะครับครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ โอเค